วันนี้จะมา recap ออเดอร์กันเล็กๆน้อยๆของทองคำนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ผมพาเหล่านักเรียนเทรดเนาะนะครับ โอเค เรามาเริ่มจากตัวแรกเนาะชุดแรกนะครับ ชุดตรงนี้ บริเวณตรงนี้นะครับ ชุดบริเวณตรงนี้ที่จริงเรามีเล่นย่อยอีกเนาะแต่ผมไม่พูดถึงแล้วกันเนาะโอเค พูดถึงออเดอร์ที่มันอ่านง่ายๆเนาะนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ บริเวณตรงนี้เราเห็นก่อนเลยราคาเนี่ยมันเป็นลักษณะของตัว downtrend นี่คือ basic เนาะนะครับพอเป็น downtrend แล้วเนี่ยตอนนี้พฤติกรรมเนี่ยมีการเบรกกรอบบริเวณตรงนี้นะครับเบรกจาก downtrend เนี่ยขึ้นเป็น uptrend นั่นเอง และในกรอบภาพใหญ่เนี่ยเป็นลักษณะของการ sideway ตั้งแต่ราคา 2,531 ไปจนถึง 2,470 นะครับนี่คือกรอบการ sideway กรอบใหญ่อยู่ในกรอบนี้ แต่ตอนนี้ในภาพระยะสั้นเนี่ยเป็นรูปแบบของขาขึ้นอยู่นะครับในบริเวณตรงนี้เนี่ยผมได้เตรียม clean zone ไว้1โซนนะครับใช้ในโซน sell เนาะนะครับหามาจากบริเวณตรงนี้ แล้วก็รอมานานมากเลยเนาะรูปแบบของ clean zone แล้วก็มีรูปแบบ liquidity ด้วยสภาพคล่องอยู่บริเวณนี้ทำให้ clean zone ตรงนี้เนี่ยสามารถยังใช้ได้อยู่นะครับตกรถไปหนึ่งไม้เนาะขึ้นมาไม่ถึง ก็เลยยังเป็น clean zone แล้วยังไม่ถูกทดสอบนะครับ บริเวณตรงนี้ และราคาก็ rebound ขึ้นมาโอเค มาถึงบริเวณที่เป็น clean zone แล้ว เราก็ได้ออเดอร์ sell กันมานะครับเนี่ยเราก็ได้ sell กันมาอ่ะได้ sell กันมาบริเวณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยรูปแบบการ TP เนี่ยผมจะใช้รูปแบบการ TP ระยะสั้นนะครับ โดยใช้ R แค่ 2 ต่อ 1 R เล่นสั้นๆทำไมถึงเก็บสั้นๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในกรอบใหญ่เนี่ยเป็น sideway ก็จริงนะครับ เป็นรูปแบบการ sideway ก็จริง แต่ในระยะสั้นเนี่ยเป็นขาขึ้น เพราะงั้นเนี่ยฝั่ง sell เนี่ยเรากำลังเสียเปรียบอยู่ ผมก็เลยให้เก็บ TP ไปแค่ 2R แค่นั้นพอสั้นๆนะครับ และทีนี้เนี่ยพอในลักษณะของระยะสั้นเนี่ยมันเป็นรูปแบบของ uptrend เนาะ บริเวณตรงนี้เนี่ยมีการเบรกขึ้นไปนะครับ มีการเบรกตัวเองขึ้นไปได้ มีการเบรกตัวเองบริเวณตรงนี้เนาะนะครับช่องใน low time frame เนาะวิ่งขึ้นไป บริเวณตรงนี้ก็เป็น IDM เห็นไหมครับบริเวณนี้เป็น IDM เนาะโอเคพอเป็น IDM แล้วเนี่ยมันเป็นการยืนยัน swing low เอ้ย swing high นะครับพอยืนยัน swing high แล้วเนี่ยตอนนี้เราต้องเล่นขา buy เพราะว่าในระยะสั้นเนี่ยเป็นขาขึ้น ทีนี้ผมก็มานั่งคัดกรองโซนบริเวณนี้ก็ไม่เห็นโซนสำคัญอะไรเท่าไหร่เนาะผมก็เลยใช้เป็นลักษณะของเทคนิคของฟิโบนัชชีนะครับเห็นไหมฟิโบนัชชีเนี่ยลากขึ้นมาให้มันอยู่บริเวณของ 50 ถึง 61 แล้วก็ 48 88 ซึ่งเทคนิคของฟิโบนัชชีเนี่ยผมมีไว้ในแปะใน TikTok ไว้แล้วนะครับบริเวณตรงนี้ผมก็เลยวาดเส้นสีเหลืองไว้นะว่าถ้าราคาลงมาบริเวณนี้เนี่ยผมจะเล่น buy ขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็มีนักเรียนเล่นมาเหมือนกัน ก็จะเป็น buy กล่องที่ 1 แล้วก็ buy กล่องที่2นะครับราคาก็ได้ลงมาทดสอบเนี่ยทิ้งไส้เห็นไหมครับบริเวณของ buy กล่องที่1เนาะเห็นไหมครับกล่องที่ 1 ก็โดนทำงานไปโดนใช้งานไปนะครับส่วน TP แล้วก็เอา FVG ส่วนนี้เนาะ FVG มาใช้งาน นะครับ FVG ก็ใช้เป็นโซน take profit เอาที่จริงเนี่ยมันมีรูปแบบของสามเหลี่ยมตัวนี้ด้วยเนาะนะครับในระยะของโครงสร้าง ระยะสั้นเนาะก็จะมีสามเหลี่ยมที่จริงเบรกกรอบสามเหลี่ยมเนี่ยเราก็เล่นได้อีกเนาะ แล้วก็พอเราดูตามโครงสร้างแล้วเนี่ย นะครับ TP ไม้ buy ไปแล้วนะครับ บริเวณตรงนี้มีการทำอะไรครับ ที่จริงในลักษณะนี้มีการทำกรอบ sideway ด้วยนะ ครับมีการขึ้นไป sweep เนาะ นะเป็นลักษณะประมาณนี้ แล้วก็หลุด low ลงมา ผมก็เลยให้หาจังหวะ sell นี่คือออเดอร์ล่าสุดที่เล่นกัน นะครับหาจังหวะ sell เนี่ยเราก็ใช้โซนตรงนี้แหละ take profit ฝั่ง buy แล้วก็มาติด sell ต่อ ตรงนี้ก็ถ้าใครที่ sell กันมาเนาะเมื่อคืนก็มีข่าว นะครับ ซึ่ง เป็นผลดีกับตัวดอลลาร์เนาะทองคำก็เลยเทลงมาก็จากบริเวณนี้ มาจนถึงนี้ก็ประมาณ 2,000 จุด นะครับใครที่เก็บกำไรกันไปเนาะแต่ตอนนี้เนี่ย <coughs> ส่วนตัวนะผมมองว่า บริเวณตรงนี้เนี่ยเรายังสามารถหาจังหวะ buy ได้อยู่นะครับ เพราะว่ายังเป็นโครงสร้างที่เป็น uptrend อยู่ นะครับ แต่แอบมีหลุดตรงนี้นิดนึงเนาะในโครงสร้างระยะสั้นนะครับ เนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ ขึ้นไปตอนนี้ก็เป็น sideway เนาะติดในกรอบนี้นะครับ จุด high เนาะถ้าเบรกไปได้เนี่ย เราค่อยตาม buy ก็ได้ หรือถ้าย่อลงมาเนี่ยกล่องแรกมาโดนทดสอบไปแล้วเนี่ย เราก็อาจจะเหลือ จากสมมติปกติเราเปิดอยู่100ดอลลาร์นะครับเราก็จะเหลือสัก50ก็พอ แล้วก็มาใส่ไม้2บริเวณนี้โซนที่ยังไม่โดนทดสอบ นะนี่เป็นการ recap ออเดอร์ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ